รู้ไหมทำไมหมอผีถึงมีดวงตาสีแดง เพราะเป็นการกระทำที่เลวร้าย เมื่อร่ายคาถาเลือดของหมอผีจะล้นออกลูกตา เมื่อนานเข้าดวงตาจะกลายเป็นแสงสีแดง ถ้าไม่อยากเจอหมอผีให้แท็กเพื่อนมาดูหรือกดคอมเมนต์ เพื่อจับปีศาจหนูที่โรงแรม เวลาตีสามลุงเหลียวกับผมรวมถึงร็อกกี้ก็มาถึงภูเขาชิงหลง เพิ่งมาถึงที่โรงแรมผมก็ได้ยินเสียงระฆังดัง ลุงเหลียวทำท่าให้เราอย่าส่งเสียงและอย่าขยับ แล้วพาเราไปซ่อนตัวไว้ในพงหญ้า ลุงเหลียวอธิบายว่าเราได้พบกับหมอผีแล้ว นั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าหมอผีส่งศพ ผมเห็นชายคนหนึ่งตาสีแดง อยู่ข้างหน้าพร้อมถือระฆัง คนข้างหลังมีหน้าที่ตีฆ้องและกลอง ให้ชาวบ้านทั่วไปและสัตว์เลี้ยงของพวกเขาหลีกเลี่ยง สักพักหมอผีก็นำศพเข้าไปในโรงแรมเก็บศพ เห็นฉากนี้ผมตกใจมาก และบอกว่าพวกเขาเข้าไปในโรงแรม จะกลายเป็นปัญหาในการจับปีศาจหนูของเราไหม เมื่อเราเข้าไปในถ้ำต้องทำให้พวกเขาตกใจแน่นอน ผมถามลุงเหลียวว่า ต้องเปลี่ยนไปจับปีศาจหนูพรุ่งนี้ไหม ลุงเหลียวพึมพำ เมื่อวานเขากับร็อกกี้สู้กับปีศาจหนูจนมันใช้พลังเกือบหมด ถ้าคืนนี้จับมันไม่ได้ และต้องรอจนถึงพรุ่งนี้มันคงจะฟื้นฟูพลังได้แล้ว ยากที่จะจับมันได้หากมันระวังตัว ตอนนี้เราเข้าไปในโรงแรมก่อน เพื่อตรวจสอบดูหมอผีก่อน แล้วค่อยหาโอกาสเข้าไปในถ้ำ หลังจากพูดจบลุงเหลียวก็พาพวกเราเข้าไปที่โรงแรม เรามาถึงประตูอย่างระมัดระวัง ผมได้ยินหมอผีสองคนคุยกันถึงเรื่องบางอย่าง ผมมองผ่านรอยแตกของกระดูก พบหมอผีคนหนึ่งมือเป็นสีดำ ดูเหมือนว่าจะถูกวางยาพิษ แต่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ถูกวางยาพิษ และคนที่อยู่ข้างๆเขาคอยแนะนำเขา ให้รีบหาทางเอาพิษออก แล้วลุงเหลียวก็ตะโกนขึ้น พิษสามารถเอาออกได้ง่ายๆ แต่ต้องคอยระวังคนเพราะใจคนคาดเดาไม่ได้ ข้าจะช่วยเอาพิษในมือออกให้ พูดจบหมอผีก็เปิดประตูออกมา ถามว่าพวกเราเป็นใคร ทำไมถึงมาที่นี่ดึกๆ ลุงเหลียวตบไหล่ผม อธิบายว่ารักชาซาในโรงแรมนี้ เคยช่วยชีวิตเด็กคนนี้ไว้ พวกเรามาที่นี่เพื่อขอบคุณรักชาซา หมอผีพยักหน้าเล็กน้อย เขาชี้ไปที่ศพที่อยู่ข้างใน และพูดว่าถ้าพวกเราไม่กลัวก็เข้ามา หลังจากเข้าไปลุงเหลียวก็พูดกับหมอผีตาสีแดง ถ้าพิษในตัวคุณปล่อยไว้นานๆ ผลที่คาดไม่ถึงก็จะเกิดขึ้น ข้ารู้วิธีเอาพิษออก ได้ยินแบบนี้ หมอผีตะโกนเสียงดังว่าข้าไม่ได้ถูกพิษ เห็นข้าเป็นหมอผีจึงพยายามหลอกลวงว่าข้าถูกพิษจากศพ เขายังไม่ทันจะพูดจบ ลุงเหลียวก็คว้ามือของเขามา บอกว่าพิษในตัวเขาไม่ใช่พิษจากศพแน่นอน สาเหตุเกิดจากพิษที่มาจากปลา ถ้าผสมดินเข้ากับใบแปะก๊วย จะสามารถเอาพิษออกมาได้ หลังจากผสมดินแล้ว สักพักก็จริงอย่างที่ลุงเหลียวบอก เลือดพิษในมือค่อยๆไหลออกมาตามดิน หลังจากเอาดินออก มือของเขาก็กลับมาเป็นสีปกติ ลุงเหลียวพูดว่าถ้าจะเอาพิษออกให้หมด ต้องหาเข็มทองคำในแม่น้ำ มิฉะนั้นจะเป็นการรักษาตามอาการแต่ไม่ใช่ที่ต้นเหตุ ไม่ช้าก็เร็วอาการก็จะกลับมา ผมรู้ว่ามีแม่น้ำอยู่ใต้โรงแรม เพื่อรักษาเกียรติของรัชชาซา ผมจะลงไปหาเข็มทองคำให้ นอกจากนี้ยังถือเป็นรางวัลสำหรับการซ่อมแซมโรงแรมแห่งนี้ ผมบอกร็อกกี้ให้เขารออยู่ข้างบน ลุงเหลียวและผมใส่ชุดดำน้ำและเข้าไปในถ้ำ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังโครมครามที่ประตูเหล็กด้านหลัง ในวินาทีต่อมาปีศาจหนูพังประตูเหล็กและพุ่งเข้ามาหาเรา คุณรู้เรื่องเกี่ยวกับหมอผีส่งศพไหม มันจะชั่วร้ายแค่ไหน พวกเขาจะคลุมศีรษะคนตายด้วยผ้าขาว จากนั้นสองคนก็จะเคลื่อนศพส่งกลับไปฝังไว้ที่บ้าน เพราะการส่งศพเป็นการกระทำที่เลวร้าย จึงมักใช้เวลาเดินในตอนกลางคืน ดวงตาของพวกเขาจึงเป็นแสงสีแดงน่าขนลุก ถ้าไม่อยากเจอให้รีบกดหัวใจหรือคอมเมนต์ เพื่อจับปีศาจหนูอายุหนึ่งร้อยปีในถ้ำด้านล่างของโรงแรม ลุงเหลียวช่วยหมอผีเอาพิษออกจากมือ และยังบอกให้เขารักษาที่ต้นเหตุ ต้องใช้เข็มทองคำ หลังจากพูดคุยกัน ลุงเหลียวยอมลงไปแม่น้ำใต้ดิน เพื่อช่วยหาเข็มทองคำ หลังจากนั้นไม่นาน ลุงเหลียวและผมก็มาถึงถ้ำใต้ดิน ลุงเหลียวบอกกับผมว่า ความจริงแล้วหมอผีถูกพิษจากศพ และในโลกนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเข็มทองคำ เหตุที่เขาไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองติดเชื้อพิษจากศพ เพราะเขาเป็นโจรปล้นหลุมศพที่ไร้กาจ หากเพื่อนข้างๆรู้เข้า เขาจะอยู่ในวงการนี้ไม่ได้ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ผมก็นึกขึ้นได้ทันที ในเวลานี้มีเสียงดังโครมครามมาจากประตูเหล็กข้างหน้า ปีศาจหนูพังประตูเหล็กสี่ร้อยกิโลเข้ามา ลุงเหลียวบอกให้วิ่งหนี เพราะอีกไม่นานอุโมงค์นี้จะถูกปีศาจหนูถล่ม หลังจากที่เราซ่อนตัวในที่ปลอดภัยแล้ว ลุงเหลียวยื่นมีดให้ผม ให้ผมหาโอกาสผ่าท้องหนู สิ่งนี้จะทำลายพลังอาคมของปีศาจหนูได้ เราอยู่ห่างจากปีศาจหนูเพียงก้าวเดียว ร่างกายของมันมีกระแสไฟฟ้าสีม่วงปรากฏขึ้น ดูเหมือนมันจะทำนายอันตรายบางอย่างได้ และมันก็วิ่งหนีไป หลังจากเฝ้าดูปีศาจหนูหลบหนี ลุงเหลียวกับผมเข้าไปในถ้ำลึกๆ หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงเราก็หยุดที่แม่น้ำใต้ดิน ผมดื่มน้ำอึกใหญ่โดยไม่พูดอะไร ทันใดนั้นผมก็เห็นปลาสีขาวมากมายอยู่ในแม่น้ำ ผมบอกลุงเหลียวว่าปลาที่นี่ต้องสดและเนื้อนุ่มมาก ผมเตรียมตัวจะลงไปจับปลามากิน ยังไม่ทันพูดจบในแม่น้ำก็มีบางอย่างพุ่งขึ้นมา มีลิ้นยาวสิบเมตรพุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว เมื่อเสียงดังขึ้นปลาเล็กปลาน้อยทั้งหมดถูกดูดเข้าไป ลุงเหลียวตะโกนเสียงดัง ให้ผมรีบสวมหน้ากากป้องกันแก๊สพิษ แล้วรีบปีนขึ้นที่สูงและให้อยู่ห่างจากแม่น้ำ ผมถามลุงเหลียวอย่างหมดแรง สิ่งที่อยู่ในน้ำเมื่อกี้คืออะไร ลุงเหลียวขมวดคิ้วและบอกว่ามีปีศาจปลากระเบนอยู่ในน้ำ ปีศาจปลาชนิดนี้สามารถดูดวิญญาณคนได้ ดูจากรูปทรงของปลานี้ คงจะมีอายุนับพันปี ไม่แปลกใจที่ปีศาจหนูอยู่ใกล้ที่นี่ ต้องรีบวิ่งหนีไป ทันใดนั้นผมก็พบซากศพห้อยอยู่ไม่ไกล ลุงเหลียวบอกว่าปีศาจปลาสามารถดูดวิญญาณคนจากอากาศได้ แปลกใจที่คนเหล่านั้นไม่ได้สวมหน้ากากป้องกันแก๊สพิษ จึงถูกดูดวิญญาณไป ทันใดนั้นผมก็รู้สึกเวียนหัว ลุงเหลียวกล่าวบางทีเราอาจจะอยู่ในเขตของปลาอาจจะได้รับผลกระทบ หลังจากปีนขึ้นไปตามไหล่เขาได้ประมาณสิบนาที ในที่สุดเราก็เห็นแสงสว่าง หลังปีนออกมาจากถ้ำ เราพบว่านี่คือหลุมฝังศพหมู่ ลุงเหลียวอธิบายว่า ผู้ที่ถูกฝังอยู่ในหลุมฝังศพคงเป็นนักขุดทองในบริเวณใกล้เคียง แต่ทำไมพวกเขาถึงไม่ให้หมอผีส่งกลับไปยังบ้านเกิดเพื่อฝัง ในเวลานี้มีชายสองคนเข้ามาหาเราอย่างอุกอาจ แต่พอได้ยินว่าพวกเราลงมาจากภูเขาชิงหลง พวกเขาก็เปลี่ยนทีท่าทันที เชิญเราเข้าไปในเต็นท์และปฏิบัติต่อเราอย่างให้เกียรติ พวกเขาเป็นนักขุดทองแถวนี้ ผู้ที่ถูกฝังอยู่ในหลุมฝังศพหมู่ล้วนเป็นญาติของพวกเขา พวกเขาทั้งหมดถูกหลอกหลอนจนตายเพราะนางชุดแดงในแม่น้ำ คุณเคยได้ยินเรื่องราวของสาวชุดแดงไหม ว่ากันว่าเมื่อฝนตก เธอจะปรากฏตัวที่ฝั่งแม่น้ำหวงโห และน้ำในแม่น้ำจะเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที เมื่อบรรดาผู้แสวงหาทองในแม่น้ำมาพบเธอ จะเกิดอาการกลัวเธอจนตาย ถ้าไม่อยากเจอสาวชุดแดงให้แท็กเพื่อนมาปกป้อง ผมตกใจมากหลังจากได้ยินสิ่งที่เขาพูด ลุงเหลียวถามพวกเขาว่าพวกเขาเห็นผู้หญิงชุดแดงด้วยตาของตัวเองไหม หรือฟังสิ่งที่คนอื่นพูดมา ได้ยินแบบนี้พวกเขาก็โบกมือ แล้วบอกว่าทุกคนที่เห็นผู้หญิงชุดแดงตายไปหมด แต่เคยได้ยินมาว่าผู้หญิงชุดแดงเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ผมปียาวสีดำสวมชุดขาวๆแดงๆ หน้าและมือเต็มไปด้วยเลือด หลังจากฟังคำเหล่านี้แล้ว ลุงเหลียวบอกว่าจะกลับไปดูที่แม่น้ำ ถ้าเจอผู้หญิงชุดแดงจริงๆ ข้าจะปลดปล่อยเขาไป ให้เขาอย่าทำร้ายคนอื่นอีกต่อไป จากนั้นเราก็บอกลาและออกจากเต็นท์ไป ระหว่างทางกลับเราผ่านที่เชิงเขา แต่ก็ไม่พบผู้หญิงชุดแดงหรือเกิดเรื่องประหลาดขึ้น ในตอนเย็นลุงเหลียวกับผมเดินกลับมาถึงที่ภูเขาชิงหลง มองจากระยะไกลเห็นโรงแรมพังทลายลง นั่นคือตอนที่ร็อกกี้พบเรา และผมก็ต้องแปลกใจที่พบว่าร็อกกี้จับปีศาจหนูได้แล้ว มันถูกจับแขวนไว้บนต้นไม้และเตรียมที่จะเผา มองไปที่ปีศาจหนูที่แกว่งไปแกว่งมา ลุงเหลียวพึมพำขึ้นว่า หนูที่สูญเสียพลังจะกลายเป็นปีศาจอีกไม่ได้ ถ้ามันไม่ทำชั่วอีกให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไป ท้ายที่สุดมันก็เป็นหนูที่มีอายุยืนยาวเป็นร้อยปี หนูตัวหนึ่งส่งเสียงร้องไม่หยุด ดูเหมือนจะเข้าใจสิ่งที่ลุงเหลียวเพิ่งพูด ลุงเหลียวตัดสินใจทำลายเกล็ดสีเขียวของหนูก่อน แล้วใช้เข็มเงินปิดผนึกพลังของมันไว้ เอาเท้าข้างหนึ่งผูกมัดให้มันอยู่กับเรา ได้ยินแบบนี้หนูพยักหน้าซ้ำๆ เพื่อแสดงความปรารถนาของมัน จากนั้นลุงเหลียวก็เทเลือดลงบนหนู ผมเห็นควันสีเขียวพุ่งออกมาจากร่างของหนู เกล็ดก็ร่วงลงพื้น หลังจากนั้นลุงเหลียวก็หยิบเข็มเงินออกมาและแทงไปที่หนู ไม่นานก็สยบหนูตัวนี้ได้ เราได้รู้ถึงสิ่งที่น่ากลัว ปรากฏว่าในช่วงปลายราชวงศ์ชิง ครอบครัวเซียงซีหลีกเลี่ยงไฟสงครามมาถึงที่นี่ และได้ฝึกคาถาอาคมอยู่ถ้ำใต้ ต่อมาคู่ต่อสู้ของเขาไล่ล่ามาถึงที่นี่ ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มทำสงครามโจมตีอยู่ในถ้ำ การต่อสู้ครั้งนี้ทำลายระบบนิเวศของภูเขาชิงหลง นั่นเป็นเหตุผลที่มีปีศาจหนูและปีศาจปลาออกมา สามวันต่อมา ลุงเหลียวกับผมก็มาถึงที่เผ่าของนักขุดทองอีกครั้ง เพราะฝนตกเลยลองมาเสี่ยงโชคดู มาดูกันว่าเราจะได้พบกับหญิงชุดแดงที่เขากล่าวถึงหรือไม่ เพิ่งเข้ามาเราก็พบกลุ่มคนกำลังพูดคุยเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง เมื่อเข้าไปใกล้ๆพบว่าเป็นร่างของผู้หญิง จากคำพูดของพวกเขา ผู้หญิงมาที่นี่เพื่อขุดทองเพื่อเป็นค่าเล่าเรียนของลูก ไม่คิดว่าในวันที่ฝนตกจะพบกับผู้หญิงชุดแดงจนตกใจกลัวและตาย ลุงเหลียวเดินไปรอบๆแล้วพูดว่า อย่ามองทุกอย่างแค่ผิวเผิน อย่าใช้สภาพของคนตาย มาคาดเดาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ผมไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะกลัวจนตาย ได้ยินแบบนี้พวกเขาดูประหลาดใจ พวกเขาถามกลับว่าถ้าผู้หญิงไม่กลัวจนตาย แล้วเขาตายอย่างไร เพื่อตรวจสอบการตายของผู้หญิง ตกกลางคืนเรายังอยู่ในเผ่า ภายใต้การต้อนรับของผู้นำ เราดื่มกันจนถึงเที่ยงคืน ก่อนเข้านอนผมมายืนฉี่ที่แม่น้ำด้วยความงุนงง จู่ๆก็มีหมอกสีขาวปกคลุม ในวินาทีต่อมาปีศาจหนูก็พุ่งเข้าไปในหมอกสีขาว เพื่อไล่ล่าผมเดินตามทิศทางของปีศาจไป พบผู้หญิงในชุดสีขาวลอยอยู่ในแม่น้ำ คุณรู้ไหมว่ามีผีชื่อหงเนียงซีอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำฮวงโห ว่ากันว่าเมื่อฝนตกเธอจะลอยตัวเหนือแม่น้ำ ใครก็ตามที่ได้เห็นจะหวาดกลัวจนตาย ถ้าไม่อยากตกเป็นเป้าของเธอให้ส่งดอกไม้ให้เธอหลายๆดอก เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของหญิงคนดังกล่าว คืนนั้นลุงเหลียวกับผมและร็อกกี้ก็อยู่ที่เผ่า เวลาตีหนึ่งผมเมามากไปยืนฉี่ที่แม่น้ำ ทันใดนั้นก็มีหมอกสีขาวปกคลุม ในวินาทีต่อมาปีศาจหนูตรงเข้าไปในหมอก ผมมองหาทิศทางที่ปีศาจหนูวิ่งและไล่ตามมันไป พบผู้หญิงในชุดฮันสีขาวลอยอยู่บนผิวน้ำ และเธอหัวเราะแปลกๆให้ผม ผมรู้สึกขนหัวลุกทันที ขาก็เริ่มอ่อนแรงล้มลงกับพื้น เมื่อผมตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองยังอยู่ในเต็นท์ ผู้นำตำหนิผมว่าทำไมถึงตะโกนเสียงดังกลางดึก เมื่อผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือความฝัน พบว่าในกางเกงเต็มไปด้วยทรายสีทอง ผมรู้ทันทีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความฝัน ต้องมีบางอย่างผิดปกติ หลังจากนั้นไม่นานผมก็เล่าให้ลุงเหลียวฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ลุงเหลียวบอกว่าโชคดีที่ผมได้พบกับหญิงสาวชุดแดง ไม่งั้นในคืนนี้คนในเผ่าต้องมีคนตายอีกแน่ กลางวันตอนข้าเห็นศพผู้หญิงคนนั้น ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เล็บของเธอเต็มไปด้วยทราย คงจะเป็นเพราะว่าเธอหวาดกลัว มือที่ไม่สามารถควบคุมได้จึงเกิดการบีบรัดทรายจึงเข้าไปในเล็บ และดูที่หน้าผากของเธอ ถ้าคนที่กลัวจนตายวิญญาณของเขาจะได้รับการกระตุ้นทันที เลือดในร่างกายจะสูญเสียไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นรากขนก็จะฝ่อ และเหตุที่เจ้าเห็นผู้หญิงชุดสีแดง เพราะเจ้ามีตาหยินหยาง จริงๆแล้วทุกคนสามารถเห็นผีได้ แค่แยกไม่ออกว่าผีหรือคน ที่เห็นเมื่อกี้คือร่างจริงของผีสาวชุดแดง เธอถูกแยกชิ้นส่วนและเสียชีวิต หลังจากตายก็กลายเป็นผีเร่ร่อนอยู่ในแม่น้ำ เพื่อล่อลวงวิญญาณของผู้คน ถ้าไม่ใช่เพราะปีศาจหนูพาเจ้ากลับมา บางทีวิญญาณของเจ้าอาจจะถูกผู้หญิงชุดแดงเอาไป หลังจากได้ยินคำพูดของลุงเหลียวผมก็เหงื่อแตกทันที ปรากฏว่าเป็นปีศาจหนูที่ช่วยชีวิตผมไว้ ดูเหมือนว่าผมจะต้องทำดีกับมันให้มากกว่านี้ หลังจากนั้นไม่นาน ลุงเหลียวยื่นมีดโกนมาให้ผม ให้ผมพกไว้ติดตัวเพื่อให้จิตวิญญาณผมมั่นคง ในภายหลังถ้าพบกับผู้หญิงชุดสีแดง มันยากที่จะดึงดูดวิญญาณของผม เมื่อผมถามว่าเราจะทำอย่างไรกับผู้หญิงชุดสีแดง ลุงเหลียวพูดว่าเราต้องตามหาร่างของสาวชุดแดงก่อน แล้วต้องค้นหาสาเหตุเกี่ยวกับการตายของเธอด้วย ชื่อเรื่องสาวชุดแดงไม่ได้มาจากอากาศ ผู้ที่ตั้งชื่อต้องรู้เรื่องตามความเป็นมาของผีผู้หญิง แค่เราหาคนนี้ให้เจอปัญหาก็จะหมดไป สามวันต่อมา เราหาร่างของสาวชุดแดงในหลุมฝังศพเจอ ผู้นำยังสอบถามมาได้ความว่า คนแรกที่เรียกผีผู้หญิงว่าหญิงสาวชุดแดง เป็นผู้นำคนเก่าของเผ่าเรา วันรุ่งขึ้นเขาพาเราไปหาผู้นำคนเก่าของเผ่า เขายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า หญิงสาวชุดแดงคือย่าของเขา และเล่าเรื่องที่น่าขนลุกให้เราฟัง ในครรภ์ซอมบี้มีฝาแฝดที่เชื่อมต่อกันมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ตามตำนานในบรรดาคู่รักซอมบี้ที่ตั้งครรภ์ผู้ชายประกอบอาชีพไม่ปกติ และสถานที่แรกที่เกิดครรภ์ซอมบี้ขึ้นคือซิ่งโจว ว่ากันว่าชายผู้นั้นเป็นผู้ขับไล่หมาป่า วิธีการไล่หมาป่าของชายผู้นี้ช่างไร้กาจยิ่งนัก และเขายังกินลูกหมาป่าดิบๆ เพราะหมาป่าเป็นสัตว์กินเนื้อ มันชอบการต่อสู้และการฆ่าเป็นชีวิตจิตใจ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกครอบงำด้วยไฟชั่ว หลังจากกินลูกหมาป่าชายผู้นี้ก็ถูกไฟชั่วครอบงำ ทำให้พลังในร่างกายไม่สมดุล ดังนั้นภรรยาของเขาจึงได้ตั้งครรภ์ ตามที่ผู้นำเผ่าคนเก่าเล่าให้ฟัง ยายของเขาหรือหญิงสาวชุดแดงกำลังตั้งครรภ์ทารกที่เป็นซอมบี้ ปู่ของเขาไปขุดทองที่แม่น้ำเป็นเวลานาน และในทองมีสารพิษ ปู่ของเขาจึงเสียชีวิตในแม่น้ำด้วยอุบัติเหตุ แต่ด้วยความคิดถึงคุณย่ามาก วิญญาณของคุณปู่จึงกลับมาที่บ้าน และย่าของเขาก็ตั้งท้องซอมบี้ คุณย่าได้ทำอะไรแปลกๆหลายๆอย่าง ทุกคืนเธอจะสวมชุดสีขาวไปยืนเต้นรำริมแม่น้ำ ต่อมาชาวบ้านก็รู้ถึงเรื่องทั้งหมด เลยกลัวว่าการกระทำของเธอจะทำให้เทพแห่งสายน้ำโกรธ หลังจากเกลี้ยกล่อมอยู่หลายครั้งก็ไม่เป็นผล พวกเขาจึงวางแผนไปเผาเธอจนถึงแก่ความตาย ในวันที่เธอเสียชีวิต เธอผ่าท้องตัวเองเพื่อเอาทารกออกมาจากครรภ์ เป็นเรื่องที่สร้างความตกใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก แม้ว่าทารกหนึ่งคนจะเป็นซอมบี้ แต่อีกคนกลับเป็นทารกปกติธรรมดา ดังนั้นครอบครัวของผู้นำคนเก่าจึงรักษาสายเลือดไว้ หลังจากนั้นจึงมีผีหญิงสาวชุดแดงปรากฏขึ้นในแม่น้ำ เมื่อไรก็ตามที่ฝนตกเธอจะปรากฏตัวขึ้นที่ริมแม่น้ำ เพื่อล่อลวงวิญญาณของผู้คน และผีสาวชุดแดงผู้นี้ก็คือย่าของผู้เฒ่าผู้นำเผ่า จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่า ลุงเหลียวแนะนำให้ทำป้ายชื่อย่าของเขา และนำกลับมาที่ห้องโถงบรรพบุรุษ เพื่อย่าของเขาจะได้ไม่เป็นผีเร่ร่อนอีกต่อไป แต่ผู้เฒ่ากลับปฏิเสธคำแนะนำของลุงเหลียว สิ่งที่ทำให้เขาได้ขึ้นเป็นผู้นำ เพราะชาวบ้านต่างหวาดกลัวย่าของเขา ทรายทองในแม่น้ำไม่มีใครกล้าเข้ามาแย่งด้วยเหตุผลนี้ ถ้าไม่มีคุณย่าของเขาคอยปกป้องเฝ้าดูชายหาด ไม่ช้าทรายทองในแม่น้ำก็จะถูกคนอื่นมาแย่งไป เมื่อกลับไปที่เต็นท์ลุงเหลียวขอให้ผู้นำ ตั้งเต็นท์เป็นทางโค้ง รูปร่างเช่นนี้จะทำให้วิญญาณหลงทาง ผีหรือทุกอย่างที่ย่างกลายเข้ามาก็จะหลงทาง ราวกับว่าคนถูกผีบังตา ดังนั้นวิธีนี้จะช่วยให้หญิงสาวชุดแดงไม่สามารถดึงดูดวิญญาณของพวกเขาได้ เมื่อกลับมาที่ร้านตัดผม ลุงเหลียวบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการขโมยโชคดีของครอบครัวผม คนที่ตั้งฮวงจุ้ยแบบนั้นคือพี่ชายของลุงเหลียว พวกเขาเป็นพี่น้องแท้ๆกัน แต่เส้นทางของพวกเขานั้นช่างแตกต่างกันเหลือเกิน เหตุผลที่ไม่ได้บอกผมให้เร็วกว่านี้ เพราะอยากรู้ว่าดวงชะตาของผมถูกพรากไปด้วยหรือไม่ ตอนนี้ดูเหมือนว่า ผมเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการต่อต้าน ลุงเหลียวบอกว่าอีกไม่กี่วัน ผมจะรู้ความลับที่ยิ่งใหญ่ เมื่อผมถามว่าความลับนั้นคืออะไร ทันใดนั้นโทรศัพท์ในกระเป๋าของผมก็ดังขึ้น คนที่โทรมากลายเป็นพ่อของเป่ยเป่ยแฟนของผม หลังจากที่นัดพบกันพ่อของเธอให้เงินผมสามล้าน และขอร้องให้ผมปล่อยลูกสาวของเขาไป ผมสับสนงุนงงกับเรื่องนี้มาก เพราะผมเลิกกับเป่ยเป่ยไปเมื่อไม่กี่วันก่อน จากนั้นพ่อของเธอก็หยิบโทรศัพท์มาให้ผมดูข้อความ เมื่อสามวันก่อนเป่ยเป่ยถูกลักพาตัวไป และสาเหตุที่พ่อของเธอให้เงินผม เพราะคิดว่าผมลักพาตัวลูกสาวเขาไป วินาทีที่ผมประหลาดใจก็มีเสียงข้อความดังขึ้น คนที่ลักพาตัวเป่ยเป่ยไป กลับกลายเป็นฆาตกรที่ฆ่าหญิงสาวในโรงแรม เมื่อพ่อของเธอรู้ว่าผมไม่ได้เป็นคนลักพาตัวลูกสาวของเขาไป เขาบอกผมว่าอย่าโทรแจ้งตำรวจและรีบขับรถออกไป ผมกลับมาที่ร้านตัดผม พบว่าที่หน้าประตูเต็มไปด้วยแฟนคลับของปีศาจหนู พวกเขาต่างอยากรู้อยากเห็นหนูตัวใหญ่ด้วยตาของตัวเอง หลังจากเข้ามาในร้าน จึงได้รู้ว่าปีศาจหนูนำสุนัขสามขากลับมาด้วย ลุงเหลียวเห็นดังนั้น ก็พึมพำว่าหมาตัวนี้ต้องมีความสามารถพิเศษแน่นอน